ครับสวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้เราเข้าสู่ เนื้อหารายวิชาหน้าที่พลเมือง เกี่ยวกับประเพณีและวัฒนธรรมในท้องถิ่น นักเรียนคงจะได้รับใบงานกันแล้วนะครับ อันนี้มาสเตอร์จะพานักเรียนทำ เฉลยไปเลย ใบงานชิ้นที่ 1 ให้นักเรียนนำข้อความด้านบนไปเติม ลงในช่อง ให้สัมพันธ์นะครับ <coughs> ตัวอย่างข้อที่ 1 ประเพณีและวัฒนธรรมในท้องถิ่นข้อที่ 1 บุญบั้งไฟ บุญบั้งไฟนี่เป็นประเพณีของ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือจังหวัดยโสธร สำหรับความเป็นมา ของประเพณี บุญบั้งไฟ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ อธิบายให้ฟังเพราะว่า กลัวเวลา ข้อที่ 2ข้อที่ 2นี่เป็นแห่ผีตาโขนก็อยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลยนะครับ อันนี้จังหวัดเลย บุญบั้งไฟนี่เป็นประเพณีของภาคอีสาน เป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยนะครับตลอด จนถึง ลาว ถึงลาว สำหรับบุญบั้งไฟนี้ ประเพณีนี้ โดยย่อนะครับโดยย่อก็มาจากนิทาน พื้นบ้าน เรื่องพญาคันคาก หรือผาแดงนางไอ่ ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยนิทานพื้นบ้านเขาได้มีการกล่าว ถึงเรื่องการงานบุญบั้งไฟขึ้นเพื่อเป็นการบูชาพญาแถน หรือเทพวสการเทพบุตรซึ่ง ในขณะนั้นชาวบ้านเนี่ยเขามีความเชื่อว่าพญาแถนนี่มีหน้าที่ดูแล ให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลนะครับ แล้วก็ มีความชื่นชอบก็คือชอบไฟ ถ้า เพื่อที่จะให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลแล้วก็ทำสืบทอดกันมาจนเป็นประเพณีแล้วก็เป็นงานบุญบั้งไฟ ประจำจังหวัดของ ยโสธรบางคนก็เคย ไปเที่ยวกันนะครับ สำหรับอันที่สองก็แห่ผีตาโขนก็เป็นของภาคตะวันออก เฉียงเหนือเหมือนกัน ก็ อยู่ที่จังหวัดเลย อยู่ที่จังหวัดเลยนะครับผีตาโขน สำหรับผีตาโขนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ในงานบุญประเพณีใหญ่หรือที่เรียกว่างานบุญหลวงหรือบุญพเวท อยู่ที่ จังหวัดเลยตำบลด่านซ้ายนะครับ สำหรับความเป็นมานี้เป็นเทศกาลที่เกิดขึ้นในเดือน 7 มัก จัดมากกว่า 3 วันนะครับเราก็จะเห็น เหมือนเขาเอา รูปผีรูปอะไรมาสวมหมวกนะครับ เดิมทีผีตาโขนนั้นเขาเรียกชื่อตามผีเรียกว่าผีตามคน เป็นเทศกาลที่ได้รับความนิยม หรือว่าได้รับอิทธิพลมาจากเรื่องมหาเวสสันดรชาดกในทางพุทธศาสนานะครับที่ถือว่าพระเวสสันดรชาดกและนางมัทรี ได้เดินทางออกจากป่าแล้วก็เข้าสู่เมืองหลวงนะครับบรรดาสัตว์ ก็เลย ร่วมส่งไว้อาลัยนะครับอันนี้ความเป็นมาเรื่องของผีตาโขน ต่อมาข้อที่ 3 อุ้มพระดำน้ำเป็นประเพณีของ ภาคเหนือในจังหวัด เพชรบูรณ์ สำหรับไอ อุ้มพระดำน้ำนี้ก็ เป็นประเพณีเก่าแก่ของจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ สืบสานกันมา 400 กว่าปีแล้วนะครับ 400 กว่าปี ข้อที่ 4 ชักพระ ชักพระนี่เป็นของภาคใต้ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีจะไม่อธิบายนะครับเดี๋ยวนักเรียนจะไม่มีสมาธิ ข้อที่ 5 แห่ปราสาทผึ้ง แห่ปราสาทผึ้งนี่เป็นของ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเหมือนกันอยู่ที่จังหวัด สกลนคร สำหรับแห่ปราสาทผึ้งเป็นอย่างไรเราไปดูกันว่าความเป็นมาอย่างไงนะครับ สำหรับแห่ปราสาทผึ้งเนี่ย เขาจะจัดประจำทุกปีก่อนในช่วงเทศกาลออกพรรษาและถือว่าเป็นการปฏิบัติสืบกันมา หมายความว่า ไอ ตัวแห่ปราสาทผึ้งเนี่ย เขา เป็นการปฏิบัติธรรมหรือว่าเป็นการ เวียนเทียน ในวันออกพรรษา นี่นะครับ <laughs> นี่ครับ โดยส่วนมากเขาก็มีพิธีแห่ปราสาทผึ้งจะเริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายบริเวณถนนสุขุมวิทสุกเกษมนะครับ ขบวนปราสาทมากกว่า 10 หลังนะครับที่ จังหวัดสกลนครโดยส่วนมากก็จะ การ แต่งกายก็จะเป็นชุดพื้นเมือง และฟ้อนรำอยู่ในขบวนเดียวก็มีเช่นชาวภูไทย โซ ลาวกะเลิงย่อ เยยยวนพวกนี้นะครับ ต่อมาเรามาดู <coughs> ปอยสลอง ปอยสลองก็ อยู่ที่ภาคเหนือ ปอยสลอง ปอยสลองนะครับ ปอยสลองถ้าอีกอย่างหนึ่งเขาก็เรียกว่าบวชลูกแก้วก็คือบวช เณรบวชพระเราเนี่ยแหละครับเขาเรียกว่าปอยสลอง เป็นประเพณีของภาคเหนือจังหวัด แม่ฮ่องสอน ยี่เป่ง <coughs> ยี่เป่งนี่เป็นประเพณีของภาคเหนือในจังหวัด เชียงใหม่ ก็ในช่วง วันที่ 9 ถึงวันที่ 12 โดยประมาณนะครับของภาคเหนือ ยี่เป่งก็คือลอยกระทงของบ้านเราเนี่ยครับ ลงแขกลงแขกหมายความว่าลงแขกเกี่ยวข้าว ลงแขกนะครับ ลงแขกเกี่ยวข้าว นะครับ ลงแขกเกี่ยวข้าว <coughs> โดยส่วนมากก็จะอยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับหรือภาคอีสาน แต่ถ้าอยู่ภาคใต้เขาจะเรียกว่าซอมือ ซอมือนะครับโอเคนะครับ ข้อที่ 9 ชิงเปรตก็ อยู่ภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ข้อสุดท้ายสู่ขวัญข้าวก็ อยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
เที่ยงไปส่งอยู่อาจจะเป็นเสาร์อาทิตย์หรืออาทิตย์หน้าละ
<coughs> สำหรับไอ ประเพณีสู่ขวัญข้าวก็คือการ
พอแล้วซื้อน้ำน้องอ้อมน้ำน้องอ้อมเขาปลูกแล้วก็แม่เขาเฮ็ดแล้วก็ซื้ออยู่โหลนึงเดี๋ยวสิไปโหลนึงอยู่
บายสี ก่อนที่เราจะ ทำประเพณีหรือว่าทำไร่ทำสวนของเรานะครับ สู่ขวัญข้าวครับ
แต่แล้วก็ได้ถามน้องมันเดี๋ยวสิลองถามน้องเดี๋ยวหัวเป็นบอก เออน้องมันหูอยู่
โอเคนะครับนักเรียนคงจะเสร็จ
อันนี้ ตอนน้องมัน
พร้อมกับมาสเตอร์
ซื้อ 1,000เขาให้12
<coughs> แล้วแต่ภูมิภาคแล้วแต่ภูมิภาคเขาจะเรียกกันนะครับ
ไม่รู้ ตองสร้างนะเขาประกาศว่าตอง
แต่ภาคอีสานเขาเรียกว่า
กินยังอ่ะ
สู่ขวัญข้าวมาจากฮีต12คลอง 14นะครับ
อ๋อเดี๋ยวพวกมันหูเรื่องแล้วพวกมันฟังไอ้โลมันหูแล้ว
บุญกองข้าวสู่ขวัญข้าวก่อนนำข้าวเข้าสู่ยุ้งฉางของเรานะครับ ถ้าเป็นก่อนที่จะทำไร่ทำนาก็จะมีการท
ได้อยู่รอบได้อยู่แล้วต้องเกิน
ำบุญ
ต้น
นา อีกอย่างก่อนที่เราจะเอาข้าวขึ้นยุ้งฉางเขาก็จะมีการ
แล้วอยู่แถวไปหรอเพราะว่ามันไม่ได้ ผ่านนะ
ทำบุญสู่ขวัญข้าว ให้เข้าสู่ ยุ้งฉาง
อ๋ออยู่โรงพยาบาลเนาะ
เป็นการ
ไปเอามัธยม
เป็นการขอบคุณ ขอขมาก็ได้นะครับขอบคุณพระแม่โพธิ์ศพหรือว่าเทพีแห่งข้าว ที่ยังมีความเชื่อกันว่าทำให้ชาวนาของเราเนี่ยได้ผลผลิต ข้าว อุดมสมบูรณ์นะครับโอเคก็จะพอสมควรแก่เวลานะครับ10 ข้อนักเรียนคนไหนไม่ทันก็แคปหน้าจอไว้แล้วก็ค่อยๆทำนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ